เราจะมีโอกาสสักครั้งไหมอ่ะที่ได้ยืนข้างๆกับพี่ดีเจคนนี้พี่ไก่อย่างเงี้ยค่ะก็แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าอยากจะเป็น
รู้จักกันกี่ปีแล้ว
ครับอุ้ยนับสิ
นับเจ๊กหนอซาสีงงชีโปยเก้าจัก
โอ้ยนับช้าเอาเร็วๆ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีโห
แบบว่าถ้าได้แบบเจอกันด้วยตัวนะ20
ครับ
กว่าปีแล้ว
ใครเข้าวงการก่อนคะ
โอ้ก็ต้องอาไก่เสียคุณอาอุกอาสูงอายุ70 กว่าขนาดนี้แล้ว
ยังไม่ถึงนะฮะจริงๆรู้เลยทำไมผู้ถามคำถามนี้รู้ป่ะเพราะว่าขนาดพี่ตุ๊กยานียังถามเลยว่าเฮ้ยอาตุ๋ยเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ที่นิเทศมึงกี่ปีวะ
ทำไมอ่ะ จริงว่าฉันเป็นพี่ตุ๊กนึกว่าฉันเป็นรุ่นพี่อาไก่
เขาเป็นรุ่นน้องอาแต่ว่าไม่ทันเรียนกันนะอาจบมาแล้วอาตุ๋ยเพิ่งเข้าอาจบมาประมาณ2
ค่ะ
ปีอาตุ๋ยเพิ่งเข้าไปเป็น
ค่ะ
น้องปีหนึ่ง
น้องใหม่
อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก่อนที่มหาวิทยาลัย
ใช
ใช่แต่เข้าไม่ทันกันนะ
่ ไม่ทันกัน
ไม่แต่เห็นบอกว่าอาตุ๋ยอ่ะเข้านิเทศจุฬาเนี่ยจริงๆอ่ะความใฝ่ฝันอ่ะมันไม่อยากว่าเราจะเข้าไปเพื่อศึกษาหาความรู้นะ อาอยากเข้าไปเพราะอยากไปเจออาไก่นี่เรื่องจริงป่ะ
โทษนะคะเข้าไปศึกษาหาความรู้ด้วยคนหนึ่ง
ฮะ